เก้าร้อยห้าสิบแต่สิบเก้ามีอีกรอบครับห้าหมื่นเจ็ดครับไปเยี่ยมมายาวครับแบบนี้เท่าไหร่ครับเงินรางวัลก้อนโตมาเจ็ดหมื่นสามเจ็ดสิบแปดไปอีกสิมาอีกสิมาอีกสิ มาอีกแล้วโอ้โหหมดแล้วนะฮะรางวัลก้อนโตดอกนี้สองแสนอีกเหี้ย
Tell up on the throne, locking in just like that.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของปันโวหนึ่งหกแปดกันอีกเช่นเคยนะครับเนาะนะวันนี้เราอยู่กันกับเกมที่มีชื่อว่า Perseus นะครับเนาะ Legends of the Perseus นะครับนะนะ คือเกมมันเป็นภาคต่อของ Medusa ไงครับเนาะวันนี้ปันโวก็จะมาเล่นเกมนี้กันเพื่อนๆนะวันนี้มาต้นทุนน้อยมากๆครับต้นทุนแค่สองร้อยเท่านั้นเราก็จะ bet กันครั้งละสามสิบบาทก็พอแล้วนะครับเนาะกดเทอร์โบกำหนึ่งอ่ะห้าวไปเลยครับ ก็วันนี้เนี่ยจะมาลองดูนะครับว่าเกมที่มันเปิดตัวมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยมันยังเล่นได้อยู่ไหมนะครับเนาะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันโอ้ยวายมาครับ นี่โอ้ย scatter มาด้วยครับห้าตัวแล้วสวยงามพระรามแปดมากแม่เอ้ยมาแล้วครับได้คูณห้าด้วยโอ้โหตัว A ตัว A ถ้าเกิดช่องแรกเป็นตัว A มีเข้าอีกนะฮะโอ้โหดีมากเลยนะฮะนะ การหมุนฟรีซัดไปครับสิบสองครั้งมามาดูครับผมว่ายังเกลือหรือเปล่านะมันจะเกลือหรือเปล่ามันยังเล่นได้อยู่ไหมนะสำหรับเกมแบบนี้นะครับนะเพราะมันเปิดตัวมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดู เรามาดูไปพร้อมๆกันเดี๋ยวดูปันโวเล่นนี่ดูเป็นตัวอย่างนะพี่เพี้ยนนะถ้าเกิดว่าพี่เพี้ยนอยากจะเล่นเกมในช่วงนี้อยากไม่รู้ว่าเล่นเกมอะไรก็มาดูปันโวเล่นก่อนก็ได้นะปันโวก็จะเล่นให้หลายๆเกมเลยนะครับนะไม่รู้อยากเล่นเกมไหนก็บอกนะฮะอยากให้เล่นเกมไหนโชว์ก็บอกนะเงินรางวัล super mega ครับดีอยู่ครับสองพันสี่เฮ้ย ได้เยอะได้เยอะนะครับนะ อืม อืม แปดครั้งครับ เออนี่ครับผมคูณยี่สิบเอ็ดไปแล้วฮะ ตัวคูณนี่เราจะได้ตรงไหนเพื่อนๆรู้ไหมฮะตัวคูณเราจะได้จากการที่ไอตัวช่องใหญ่มันแตกนะครับนะโอ้โหรางวัลก้อนโตมาอีกพันแปดร้อยสามสิบหกครับสวยงามกับรางวัล super mega นะฮะนะ นี่นี่ bet น้อยๆนะอุ้ยเมื่อกี้ตัวคูณเยอะ เนี่ยนะฮะไอช่องใหญ่ๆแบบนี้แหละที่มันจะเป็นตัวคูณถ้ามันแตกนี่ครับคิวมาคูณบวกอีกสามตีเป็นคูณยี่สิบสี่ไปเด็ตัว A มาก่อนครับคูณยี่สิบสี่ได้หนึ่งร้อยแปดบาทฮะ เท่าไหร่ครับดอกนี้สองร้อยสามสิบสี่นะเพี้ยนนะโอ้ยใช้ได้อยู่เด้อสู ไม่เบานะครับตัว A มาอีกได้คูณห้ามาอีกดอกหนึ่งฮะ ตอนนี้เหลืออีกสี่ครั้งเท่านั้นครับคูณยี่สิบเก้าไปแล้วครับเพี้ยนๆ เออหูยคูณสิบไปเด้คูณสามเก้านะครับผมได้ตัวคิวมาครับโอ้ยเบาแตกเบาโอ้โหก้อนโตมาก่อนนะครับดอกนี้ สองพันกับอีกสามสิบสี่ครับผมสวยงามมากแม่นะครับนะ อ่ะเหลืออีกสามครั้งก็ไปกันต่อครับดอกนี้ถือว่าใช้ได้นะครับผมถือว่าเป็นเกมใหม่ที่เพิ่งออกมาได้ไม่นานนะครับประมาณเดือนสองเดือนนี้เองนะครับนะ ถือว่าไม่เกลือนะสำหรับเกมนี้นะเพื่อนๆนะ เออรางวัลรวมมาดูนะครับรอบนี้ เอ้ยหกพันเจ็ด มาแค่ bet ละสามสิบเท่านั้นนะครับมาใช้ได้อยู่เดี๋ยวปรับ bet ขึ้นนิดนึงนะฮะสักสองสองร้อยพอที่สองร้อยห้าสิบมันจะเยอะไปนะครับนะอ่ะสองร้อยสี่สิบครับดอกนี้สวยงามครับได้ข้างบนเป็นคูณสี่ครับมาอีกหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบครับสวยครับพี่ยังไงครับดอกนี้ก้อนโตมาหกพันครับโอ้โห แก้ว อ่ะไปต่อครับหมุนไปต่อครับหมุนไปต่อครับได้มาหมื่นสองหมื่นสองแล้วครับผมโอ้โหมันได้มาร้อยยี่ฮะ มันก็มีได้บ้างไม่ได้บ้างฮะอุ้ยเอ้ยคูณโอ้โหคูณสิบสามตัวคูณมาดีคูณสิบสามได้ เอมาอีกคูณสี่มาอีกหนึ่งดอกเก้าพันสามร้อยหกสิบครับสวยแบบนี้รางวัลก็โตหนึ่งหมื่นสี่ร้อยแปดสิบครับโอ้โห แจ๋ว อ่ะ เป็นไง ปรับ bet ก่อนนะ สัก bet ละห้าร้อยเลยแล้วกันนะฮะนะ เออมาสิคูณสามครับคูณสามได้ตัว A เลยครับสามร้อยบาทครับได้คูณสามอีกรอบครับผมสี่ร้อยห้าสิบครับสวยคูณหกมาแล้วครับแบบนี้ตัว เค มาอีกครับบวกอีกครับคูณสิบหกไปเลยครับหมื่นสองมาแล้วคูณสิบหกอีกหนึ่งดอกครับสี่ร้อยคูณสิบเก้ามาครับติดหรือเปล่าได้ตัว เอ มาอีกหนึ่งดอกครับโอ้โหเก้าร้อยห้าสิบครับได้สิบเก้ามาอีกรอบครับห้าหมื่นเจ็ดครับไปเยี่ยมไหม ไม่ครับโอ้ยมายาวครับแบบนี้เท่าไหร่ครับเงินรางวัลก็โตมาเจ็ดหมื่นสามเจ็ดสิบห้าครับโอ้โห เกินปุยมุ้ยนะครับนะโอ้โห โคตรมันนะครับนะ มาขอปรับ bet สูงสุดเลยแล้วกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า bet ละสองพันกันไปเลยมา เอ้ยขอเข้า scatter หน่อยได้คูณแปดมาก่อน อุ้ยอุ้ยได้หม้อมาหลายใบอุ้ยคูณยี่สิบห้าเจ็ดเคคูณยี่สิบห้าไปอีกครับได้มาคูณยี่สิบแปดไปอีกสิมาอีกสิมาอีกสิ มาอีกแล้วโอ้โหหมดแล้วนะฮะรางวัลก้อนโตดอกนี้สองแสนนี่เหี้ยโอ้โห ไปแป๊บ โอ้โห โอ้โหเหี้ยไม่ไปต่อละพอละพอละเหี้ยพอละพอละ สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยนะเพื่อนๆนะโอ้โหดอกนี้นะฮะบอกเลยว่าเด็ดดวงเหลือเกินนะครับสำหรับเกมนี้ที่ใครบอกว่าเฮ้ยมันไม่แจกแล้วไม่แจกแล้วปันโวขอเถียงนะครับนะคือปันโวเนี่ยเล่นกันกับ พี พี จี นะครับมันเป็นค่ายตรงเป็นเว็บตรงเนี่ยเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีการเสียเปอร์เซ็นต์การแตกนะเพื่อนๆนะถ้าเกิดเพื่อนๆกำลังหาเว็บดีๆเล่นอยู่นะไปกดลิงก์อยู่ใต้คลิปปันโวจัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้ปันโวขอตัวลากันไปก่อนละกันนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะพี่น้องจ๋าวันนี้บวกกันไปยับยับเลยนะสามแสนสี่นะครับนะโอ้โหมาต้นทุนแค่สองร้อยไอ้เหี้ยกลับบ้านสามแสนสี่มึงบ้าไปแล้วนะครับนะโอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
Me there what we tell up on the throne, locking in just like that.